ตอนนี้ตลาดพนมดินเนอะพี่น้อง
ปั่นป่วนวุ่นวายติ
เจ็บเหมือนเลยพี่น้องตลาดพนมดิน นี่ก็เริ่มเจ็บแล้ว วันที่ยี่สิบสามเลยพี่น้องยี่สิบสามกันยา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเจ็บกลับกันเนี่ยบ่นี่เจ็บกลับครับผมทางนี้เก็บกลับเลย อ่า แซ่ไปหลายๆน้ำแข็งแซ่ไปหลายๆพูดส่วนทางหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้แม่ค้ามามาเต็มเลยแม่ค้า บัดนี้มีการเบิ่งอาการบ่ดีพี่น้อง เลย เห็นเพิ่นประกาศว่าให้เก็บของเขา ในบังเกอร์หมดนะพี่น้องเพิ่นก็เลยพากันเก็บกันกลับ กลับเมื่อเลยพี่น้อง กลับคุณ วันนี้ที่ยี่สิบสามเด้อพี่น้องยี่สิบสามกันยา แตกตื่นอีกแล้วพี่น้อง ตลาดพนมดินเด้อพี่น้อง ตอนนี้ร้าน งัวร้านหมู ร้านเนื้อย่าง ร้านเนื้อ ยังขายอยู่พี่น้องทางนี้ก็เก็บแล้วบ่นี่เก็บเฮ้ยยังไงนี่ อ้าวเก็บไป อ่า